ส่ายแล้วก้มเงยหลักการเหมือนเดิมเหมือนกับ KU band
อืม
ต้องไปกดที่ทีวี การจูนไม่ได้กดไม่ใช่จูนตรงนี้แล้วก็จะได้เลย
อืม อืม
กด info ที่ทีวี อันนี้ผมกด info ที่เครื่องของผม
อ๋อ
ส่ายแล้วก้มเงยหลักการจูนก็จะ เหมือนกับจานเล็ก
อืม
เครื่องตัวนี้ก็กด info เหมือนกัน เวลาจูนได้กด
อืม
info ที่เครื่องไหม
ผมไม่รู้อ่ะไม่เคยจูนไม่เคยอะไรมีแต่ลูกชายอ่ะ
<laughs> ลูกชายก็จะชอบลองใช่ไหม
เออชอบดู YouTube แล้วก็ลอง
โอเค ตอนนี้เรามาดูของตัวเองแล้ว เครื่องจูนของผมก็กด info เหมือนกัน นั้นเวลาลูกค้าจูนกับทีวี เดี๋ยวจะไปสอนข้างในอีกรอบหนึ่ง info อันนี้ก็กด info เหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บส่าย อันนี้คือการส่ายนะ
อืม
อันนี้คือการส่าย
สายหาสัญญาณ
ครับผมส่าย ตำแหน่งเหมือนกับผมจะมองเหมือนกับตัวนู้น
อืม
จานดำใหญ่ตำแหน่งเหมือนกับข้างบ้าน ง่ายที่สุดก็คือเหมือนกับข้างบ้าน
ไปให้ทั้งหมดสับปั่นผสมวันนี้
ส่ายแล้วก้มเงยมาละ
อืมอืม
ส่ายแล้วก้มเงย
จริงๆไม่มีใครไม่รู้จักเรา
ครับผมให้จูนช่องสาม จูนช่องสามให้ได้50กว่า
อืม
50กว่า60ให้เยอะที่สุดเลย
ส่วนใหญ่ผมจะดูช่อง
ใช้
Workpoint 23
ให้เวลาจูนให้ดูช่องสาม
ให้ดูช่องสามใช่ไหม
ครับผม ใช้เบอร์17 2ตัว
อืม
13 1ตัว13นี้หมุนน็อต4ตัวนี้ให้แน่นก่อน
อืม
1 2 3
อ๋อเวลาจูนให้ช่องเข้าช่องสามใช่ไหมเป็นหลัก
4 ช่องสามให้ได้เยอะที่สุดครับ
อืม
1 2
อืม
3เอาเบอร์10กุญแจเบอร์13ให้แน่น4ตัวนั้นให้ 4ตัวนี้ให้แน่นก่อน
อืม อืม
ครับโทรหา call center ได้เลยนะครับเบอร์โทรหน้าจอโทรได้เลยตอนนี้ 999 บาทย้ำว่าส่งฟรีถึงหน้าบ้านวันนี้3เครื่องที่ได้ไปก็คือของคาวเครื่องหนึ่งของหวานเครื่องหนึ่งหรือจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มอีกเครื่องหนึ่งวันนี้ใช้ได้แบบไม่ต้องคนกันเลยครับ1แถม2 999 บาทครับ
ส่งให้ ไทยด้วยนะคะยกหูโทรศัพท์กดหาเราให้ทันในตอนนี้ที่เบอร์ 026660044 หรือสแกน QR code หน้าจอก็ได้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าของแท้ต้องที่
ทีวีไดเรก
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือโถสแตนเลสนะครับย้ำแบบนี้ก่อนว่าเขาแข็งแรงทนทานจริงๆเพราะอะไรครับเพราะว่าผมทดสอบทุกครั้งที่มานำเสนอวันนี้ก็จัดให้เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าถ้าเราซื้อครั้งหนึ่งอายุการใช้งานจะยาวนานไหมวันนี้โถสแตนเลสจะมีความแข็งแรงได้ขนาดไหนคุณผู้ชม
โอ้ เฮ้ยขอดูขอดูขอดูโถหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
กระดิกเลยเพราะนี่คือโถสแตนเล
เออมันดีจริง
สอ้าวสแตนเลสจากโมมิกวันนี้ซื้อหนึ่ง
แถมสอง
ซื้อหนึ่ง
แถมสอง
จัดส่ง
ให้ฟรีจริงๆจริงๆนะจ๊ะ จริงๆจ้ะโทรมาโทรมาเลย
เพราะฉะนั้นแล้ววัน ถูกต้องเลยนะครับวันนี้ถ้ามีโอกาสโทรเพราะว่าเราจัดส่ง
ฟรี
อ้าวยังไงล่ะจ๊ะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนอยากดูแล้วเฮ้ยแล้วมันใช้ดีขนาดไหนใช้ดียังไง
อะไรนะทีมงาน ถ้าสายเต็มบอกเลยนะปิดรายการเลยถ้าสายล้นปิดรายการเลยเพราะว่าเราจำนวนจำกัดเลย
เราเขย่า
วันนี้จะปั่นอะไร
อืม
มาให้มันสัญญาณหาย
แน่นอนคุณผู้ชมจ๋า
มาดู
ถ้า
อืม
กัน
สัญญาณหายอันนี้เปรียบเทียบเสมือนลม
อืม
จะเป็นหมูจะเป็นไก่จะเป็น
มันนิ่ง
อืม
ได
เนื้อจะเป็นป้ลาอยากทำเมนูไหนก็แล้วแต่
แต่ถ้า
ครับ
ขึ้นไปนี่
ได้หมด
ได้เลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
50 กว่า 60 เขย่ายังไงก็ไม่หาย
จะปั่นหมูจะปั่นเนื้อ
อืม
ได้หมด
โดยเฉพาะเนื้อเนี่ยเวลาจะสับมันใช้เวลานานคุณผู้ชมจ๋านับยัง
นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าเอ้ยยังนับไม่ถึง10เลยละเอียดอีกแล้วว่ะ
ใครที่เปิดร้านอาหารนี่คือเหมาะจริงๆเพราะว่าคุณจะใช้เวลาแค่หลักวินาทีในการที่จะปั่นหรือกดหรือจะอะไรจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่วันนี้ง่ายกว่าไหม
โอ้โหแล้วละเอียดจริงๆคุณผู้ชม
ถ้าลูกค้าสั่งครับ
หิวเหรอคือยังไง
เห็นแล้วหิวเลยคุณผู้ชมจ๋าเพราะฉะนั้นวันนี้จะบดจะสับจะปั่นจะผสมวันนี้โมมิกช่วยได้ครับ
ค่ะ ใช่ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะย้ำอีกครั้งนึงเลยนะวันนี้ซื้อ1แถม2ซื้อ1แถม2ค่ะจะเอาไปใช้กับของคาวก็ได้ของหวานก็ได้เครื่องดื่มก็ได้แยกใช้กันได้เลยหรือจะเอาไปหารกับเพื่อนๆก็ได้เพราะโปรโมชั่นวันนี้คุ้มค่า
สอง นี่นะตะการกรมนู้
เอามาตั้งฝั่งเนี้ย
มากที่สำคัญเขารับประกันมอเตอร์อีก 1 ปีเต็มซื้อ 1 แถม 2 และยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ
อยู่ใต้สายเนี่ย มันมีรอยตัดของคราวที่แล้วมั้งเนี่ยตัดต่อตรงเนี้ย มีรอยต่อ
ย้ำแบบนี้คุณผู้ชมครับดูป้ายดีๆนะเพราะว่าวันนี้เราจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อ1แถม2จัดส่ง
ประเทศไท ย
จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับเบอร์โทร
โอเค
จอโทรหา call center เลยเพราะว่าเราสามารถทำอะไรหลากหลายหมูไก่เนื้อปูเนื้อปลาได้โดยเฉพาะของที่ ก็ทำได้อันนี้แนะนำถั่วก็เหมาะ
เก็บเลยจบขบวนการ สาเหตุที่ว่าสัญญาณหาย
มาจากที่มันโยก
มันโยกแล้วมันหลุดแล้วที่ว่ายึดขึงตัวนี้หลุด
อืมอืม
อันนี้หลักๆสองตัวนี้มันอยู่แล้วอันนี้สำรองเฉยๆ ตัวนี้สำรอง เพราะสองตัวนี้มันนิ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวมั้ง รู้สึกตอนนั้นผมมาจูนเป็นปีแล้วนะ
โอ้เป็นปีปีกว่าแล้ว
เป็นปีนาน ปีกว่าเลย ทีนี้ก็ ถ้าเกิดเจออาการนี้ ทำเองได้นะ ไม่เสียตังค์แล้วต่อไป
ขยับหา
ครับผม
อืม
สายแล้วก้มเงยสายแล้วก้มเงย ก็จะได้ คือช่วงนี้มัน อ่อนด้วยมันก็เลย
อืม
ทำให้ หลุดง่าย หลบเลย หลบฝนเลย เอ๊ะหมู่บ้านสุพรรณนี้หมายถึงคนสุพรรณหรือยังไง
ใช่
โอ้
คนเก่าคนแก่เขาจะพูดสุพรรณหมดนะเนี่ย
ตอนนี้ก็สุพรรณนะตอนนี้
ใช่เขาคุยกับภาษาสุพรรณนั่นแหละ
อ๋อ มาจากสุพรรณเลยเป็น
มาจากสุพรรณเลย
หมู่บ้านสุพรรณ
ในกลุ่มสุพรรณตรงเนี้ย ผมไปชาร์จปลั๊กให้
จะน่าหลุดได้ละมั้งจะน่า หลุดเฮ้ย น่าโทษหมดมั้ง
น้องแค่
คือไอ
มีกำลัง ทำกวนกระทง
ไม่รู้ว่าจานเล็กมันดูบอลได้มันอยู่ในห้องคนละห้องไงเครื่องคุยอยู่คนละเครื่อง
หรือจะติดจานเล็กอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยแต่ย้ายได้สายมันถึงหรอกย้ายมาเสียบทุกเรามาเสียบ
อ๋อย้ายได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าจะเอาจะดูกันจริงย้ายได้เพราะว่ามัน
เขาไม่ดูกันแล้ว
ไม่ดูกัน
เขาไม่ดูกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาไปดูมือถือกัน
ดูมือถือกัน
ครับผมแต่ว่ายังไงก็ฝากดู จานมีความบันเทิงมี ข่าวสารครบ ก็คือเปิดทีวี ไว้ดูข่าว
ใช่
ส่วนมือถือก็ ไปที่ต้องการได้เลย จะเป็น YouTube TikTok คลิปนี้ก็ถูกลงใน YouTube แล้วก็ TikTok ดูได้เลยเนาะ ดูได้เลยครับผมสัญญาณมาเลย เวลาการจูน เอ๊ะลูกชายอยู่ไหม